ไปหาพระอยู่หัน บ่บอกไผงวดนี่ว่าซั่นมื้อ19ค่ำจังสิบอกว่าซั่น
มื้อใดก็พ่อ
อัน19ค่ำมันจังสิบอกว่าซั่นพระองค์อยู่หัน
อืม อืม
เอ้ยง่วงเลยซุ่มนี้ออก19โอ้ตาย มีแต่เสียนไปคักๆยังง่วงอยู่
งวดนี้พ่อศักดิ์ว่าสิบอกมื้อใดก็ ทางช่องสิได้มาถือกันนะ
บ่ท่านบ่นี่ แม่นแล้วโอ้ย
ถามสบาชาแนลจักค่อยสิฮู้จัก
แม่นบ่
เพราะว่าเขาสิมาคุ้มหมอโลด
แม่นบ่อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันเด้นี่พ่อ
โอ้ย
คุ้มบ่ได้
บ่
พ่อ
นั่นดอกขั้นบ่เด็กมัน
คันสบากับประหัด
เออ
สิบอก
มานี่
เออ
จับข้อ
ไปบ่ได้ดิพี่
ดึงเอา
เออ
น้องเฮาสิเสีย
ทันทีโลด
เออ
เป็นเสียเด้อ
อ่ะ
เดาไปบ่มันเสียหน่อยเด้อคันพอทักอ้าปากไปนี่ผู้จ้องอยู่กับจ้องบัดนี้
วันที่27วันที่28ค่อยสิบอกนะพ่อเนาะ
พูดละ
28ค่อยสิบอกเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นสิปล่อย
ค่ะอืม
อย่าเฝ้าล่วงอย่าเฝ้าล่วงเด้ออย่าเฝ้า
จ่อมือจ่อวันก่อน
อืม
ล่วงเด้อ
อ่า
สื่อยังบ่ทันได้อยู่
เออ
นั่น
28ค่อยสิบอกพี่น้องค่ะ อ่า
สื่อบ่ทันได้อยู่
ซื้อมันได้เยอะ
อ่า เขาเจ้าว่า
ว่าลั่น ลั่น
แม่นบ่มีตัวเลขก็ขึ้นฮอดได้พอได้ฟังเสียงภาษาก็เอาว่าซั่นเขาเจ้าว่า เอาบ่แม่นธรรมดาเด้ตอนนี้เป็นพระเอกแล้วเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
นี่เออ พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ธรรมดาละ
อืม
อยากได้อยาก
อืม
ช่วยอยากได้พ่อได้
อืม
ทำบุญทำทานท่านมีเงิน
พอได้ซื้อปลาทูเนาะ
อืม
พ่อได้ซื้อปลาทู
จ้ะ
อืม เพราะนั้น
เฮา
มันพ่อศักดิ์บ่บอกเลขอะ ไป ทายเล่าให้เบิ่งแหน่แอดว่าซั่นว่าพอได้คุยได้หยังเล่าแนวซั่นว่า เสียที่ได้ภาษาขันมีเบอร์โทรลงไปแน่นี่ รับบ่ไหวเลยเด้นี่พ่ออืม
ถ้าปวด
มันเชื่อเขาเจ้าก็อยาก
มาก็มาถามมาแตเบอร์โทรโอ้ยเบอร์โทรในโทรศัพท์ก็บ่มี เขาโทรมาของยายนั่นไปกดรับ
อืม
ยังตูดตูดเว้าแม่เว้าแม่ว่าซั่นบ่เว้าเว้ย หลานน้อยมาบาดนี้
<laughs> อ่า
อีพ่อว่าซั่นกดนี่ เสียมานี่ว่าซั่นโอ้บาดรุ่น
อ่า เออ
เฮ็ดคือมันแม่นอีหลีเว้ย
อ่าอ่า
กวดมานี่เคลียมานี่ว่าซั่น
อ้าว อืม
โอ้แม่นอีหลี
ค่ะบัดนี้พ่อสาขาคันสมมุติว่า FC อยากซื้อโทรศัพท์ให้นี่สิรับให้เขาเจ้าบ่บัดนี้
เอา
อืม <laughs> มันต้องถามก่อนเด้นี่
เอาไปกระติด
เออ
โอ้ฝึกยังอุตลุดแล้ว
โอ้ยนอนให้หลานสอน
<laughs> อ่า
ให้หลานสอนแล้ว
โอ้
อืม อืม
อันตามที่จริงลูกก็ซื้อมาให้แล้วได้เทื่อนึงแล้ว
เฮาโทรออกว่าเป็นเฮาก็รับ
อ่า
มันเฮ็ดบ่เป็นก็เลยบอก
เป็นพ่อ
เออ
แล้วก็รับ
เออ
ที่พ่อเอามาเอามาสั่นหลานหน่อยมันก็ไปเล่น
อืม
เฮ้ย
อืม
รับก็รับบ่เป็นตะกี้รับของยายอยู่ซุ่มรุ่นมีปุ่มแต่โดนๆพุ่น
อืม ค่ะ อืม
อันพ่อซักบ่เอาไม้พ่อก็ได้เด้อ
บัดนี้ เออบัดนี้อั่นคันสมมุติว่าเป็นกำลังใจให้พรพารวยสู่พารวยนี่เฮ็ดใดสิได้เบิ่งนี่บ่ได้เบิ่งเลยมันบ่พอ
<laughs> บ่แล้ว
โอ้ยบัดนี้
บ่ได้เบิ่ง
ค่ะ บ่
อันลูกสาวอยู่นี่ ก็บ่แม่นคุยดอกนะมันไปอยู่จังหวัดส้นก่อนหมู่ดิ
ค่ะ
อยู่บ้านเฮานี่
ค่ะ
ไปแล้ว อีพ่อว่าซั่นบ่อยู่ในโรงงานบ่มีโทรศัพท์จักคน
อืม อืม อืม
พอเห็นหนูไปสองมือสามมือ
อืม
อะหยะสุคนเลย
บ่ <laughs> เออ
เออ ตะกี้มันก็บ่สนใจบ่เน้นเนาะ
อืม
อีนี่มันปันไปอยู่พุ่นมันปันมีบาด
อืม
คนเห็นคนเบิ่งว่าจะสองมือสามมือบาดอี
<laughs>
แต่ว่าตะกี้แพงดิเนาะ
อ่าอ่า
3,000 2,000 3,000หมดดิ
อืม
โทรศัพท์รุ่นตะขึ้นมาแต่แรกๆเลย
ค่ะ
สองมือสามมือบาทอยู่โอ้ย
อืม อืม
นี่สุคนเลยว่าซั่น
อืม
ลูกสาวมันก็ ไปหาเลี้ยนหยิบผ้าหยิบแพรหยิบหยังวาดรูปพุ่นเด้อ
อืม ค่ะ
วาดรูปใหญ่ๆไปฝรั่งเป็นรูปละหมื่นบ่น่ะ
อืม อืม
ไปอยู่กรุงเทพอยู่เมืองส้น
ค่ะ
ไปอยู่ภูเก็ต
ค่ะ
ไป วาดรูปแล้วเขาเห็นเขาก็มาจ้าง
อืม
แต่เหี่ยวนี่ เช่าวาดรูปแล้วไป อยู่ออสเตรเลียมันยังไปเฮ็ดผมคือเก่าอยู่
อืม โอ้ลูกสาวมันบ่พ่อ
ลูกสาว
ค่ะบ่บัดน่ะคนอื่นว่าอั่นถามพรพระรวยว่าให้ได้สิได้คุยกับพ่อศักดิ์ให้ได้อยากได้เบอร์พ่อศักดิ์นี่แอดว่าซั่นว่า
อ่า
เออ
โอ้ยบ่มีบ่ได้ตัว
บ่ปัญหาลางเทื่ออั่นผู้เขาเจ้าอันถือเลขถือเบอร์นำจังซี่ก็เขาเจ้าก็อยากคือจังว่าอยากคันโอนเงินก็อยากโอนให้พ่อศักดิ์โลดดิเขาเจ้าบ่อยากใคร
เออก็ เออก็บ่เออก็บ่ว่าก็บ่ได้ว่ากันดอกอันนี้
อันผ่านแอดมินเด้อืม อืม
บ่ได้ว่าคือใครเจ้าบอกเลขถือคือบอกเงินมาให้ก็บ่ว่าจักเที่ยนี่
ค่ะอืม
เพราะอาจารย์ผู้เพิ่นมาเพิ่นแฮง
ค่ะอืม
เที่ยวเลขพ่อซักไปขายโอ้ยอาจารย์อย่าเฮ็ดเถอะ
ค่ะ
เฮ็ดดีเฮ็ดงามมาหลายแล้วสิมาเฮ็ดเสียซ้ำนี่ผมบ่ให้ดอก
อืม อ่าอ่าอ่า ค่ะอืม
บ่ให้บ่ให้ว่าซั่นดอก
อืม
สิว่าเลขไผคัน
ค่ะ อืม
ลงปากไปว่าเลขพ่อซักว่าซั่นโอ้ยคน
เอา คน
โอ้
อันนี้กันมีแต่ผู้แอดว่าซั่นว่าแม่นสิบ่ทันได้เลขก็ให้นำพ่อศักดิ์ให้แน่ว่าซั่นว่าอยากได้ยินเราเว้าอยากได้ยินเสียงเว้าเสียงคุยกันนี่ล่ะว่าซั่นว่า
บ่
เป็นไปได้ก็อยากได้เบอร์โทรแต่ว่าบ่มีเห็นบ่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าผู้ใดถือเลขงวดนี้ก็อย่าลืมซื้อให้พ่อศักดิ์ใหม่เด้อพี่น้องสิให้เบอร์ส่วนตัวเราเป็นบ่พ่อ
อ่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก บ่ไปขูดไปขอดน้ำไผดอกตรงนี้บ่เป็นหยัง
<laughs> ค่ะ พ่อศักดิ์เพิ่นใจดีพี่น้องเพิ่นใจดีมาพอยามใดคันเพิ่นได้ตัวเลขตัวหยังเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่าเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
บ่ หวัง
ก็แต่ว่าแจ้งข่าวดีว่าจังไดก็วันที่27 28สิบอกติพ่อ
บ่27บ่บอก27 บ่
27 บ่บอกบอก28
ที่บอกวันที่28พุ่นละ
โอ้ยบอกกันที่28ค่ะพี่น้องค่ะพ่อศักดิ์นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะค่ะ28พ่อศักดิ์เขาสิให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แต่นี่เด้อบ่แม่นพุ่นเด้อ
เออ โอ้เออเออเออค่ะ
บ่ต้องไปเรียนดอกกันใช่
เออเออเออค่ะค่ะค่ะโอเคพ่อมันสิอยู่จังสันพุ่นละติพ่อ
เออ อยู่พุ่นเลย
ค่ะ เออค่ะ โอ้วันที่28เด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ฟังนำกันให้ ชัดๆโลด ค่ะ
เขาบ่ใกล้ตัวมันถึงสูงอยู่
ก็จังไดเฮาก็ไปพิจารณาอันนี้ก็ FC ก็ฝากขึ้นฮอดคือถึงอีพ่อเพิ่นค่ะ
มีอยู่ตรงมันต้องอยู่
<laughs> เขาแล้วละเขาแล้วละเลขล่างขั้นเลขล่าง
อืม อืม เขาเลขล่างมันบ่พอ
เลขล่างอันนี้มันบนเต้นบนเต้น
อันนั้นก็ได้ตั้งแต่แรกคือกัน
อันนั้นบนเนี่ยพ่อบน
อันนี้เลขบน เลข
แต่ว่าหลังๆนี่
ซุ่มล่างมันสิเข้าแล้วเลขเพิ่น
หาบ่ค่อยเห็นเลยได้ปู
โอ้สู้
แต่มันหาหลายโตเนี่ย
โอ้มันของลายตัวเนี่ย
หลายโตก็ซื้อเอา
ซื้อเอาเนาะ
แต่ว่ากับบ่ได้เน้นให้เพิ่นดอกว่างันเพิ่น
อืม
โอ้พอตู้สาคือมาตัดเลขข่อยนี้เบิดว่าซั่น
ว่า <laughs> เออเออ
บัดเพิ่นมาเบิ่งนำพระหัตถ์
จ้าหนูตัดเอาได้หนูบ่ได้ตัดถิ่ม
อืม อืม
มันไผนอว่าอันพระหัตถ์หรือไผนอปูใส่ว่านเพิ่น ว่าหันเพิ่นไปใส่เกียรหนึ่งล่าง
อืม
จ้า
โอ้คือไปเอาจังสันนอว่าซั่นว่า
<laughs>
เขาบอกอยู่โอ้ยบัก
บ่บอกข่อยนี่เลยข่อยเห็นคนจับกินหมดเนี่ย
จ้าบ่นอบัก
อ่าจับกินแล้วนะ
ด้าบ่นอ
เลขมีติดหนึ่งคนจับกินหมด
อ่างวดนี้เด้งวดโอ้งวดนี้ ถ้าสมมุติเฮา วิ่งหนึ่งก็บ่ได้เงินอีกแม่นบ่พ่อ
จับก็ท่านหูจักท่าน
อืมน่ะ
ฟังเบิ่งก่อน
ฟังมันก่อน
ตะกี้ก็ว่าหนึ่งก็ว่าหนึ่งล่างอยู่เด้
อ่า
มันมาส้นกันหนึ่งกับเจ็ดแล้วปล่อยให้ประหัดคุ้มกับ เก้แดงกันแต่แรกๆก็เลย ปล่อยไปซะ15 16 17แต่เจ้าของก็ใส่คือเก่าเด้
<laughs> เออเออเออ
ล่าง
ค่ะ
ใส่คือเก่าบัดพ้นสุดท้ายก็ตัดหนีเบิดไหม
อืมอืม
งวดนี้บ่กล้าจับของพ่อศักดิ์งวดนี้บ่กล้าจับ
แม่นมัน
<laughs>
โอ้ย
บ่มีสมาธิ
เด่นเก้าเลยเด้อปูงวดที่
อ่า
พองบ่มีอัน
แล้วนี่สวยที่สุด
อ่า
เลข
คือเก้าคุณเนี่ย
บ่มันมีสองขีดแล้วบ่กล้าจับของพ่อศักดิ์
อ่า อ่า
มันว่าสวยที่สุดคือ
งวดนี้
อ่า
ห้าออกทั้งสองตัว
พองบ่มีเวลาก็เลย
อ่า
ปล่อยไปซะก่อนเรียนก็คือเรียนนั่น
จ้า
อ่า
เทิงก่อนเรียนเทิงก่อน
อ่าอ่า ค่ะค่ะ ค่ะก็
ทั้งเทิง
ข้าวดีอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อืม
บ่หลุด
แต่งวดนี้เด่น
บ่หลุด
หนึ่ง
ที่
อืมอืม
สองสามมาตัว
สามแล้วก็แปดได้ปู
หนึ่งสองสามนี่มาโตเนาะ
หนึ่งสองสาม
ที่สามและ
พอจัก
มาตัวอันนี้
แปดเด้
อืม
เจอไว้
ค่ะ
มันเจอไงหนึ่งสองสามมาตัวบน
อืมหนึ่งสองสามมาตัวบน ค่ะ
รับรองว่
หนึ่งสองสามมาบนเขียนให้แม่นะอืม
าบ่ผิด
อืม มาตัวหนึ่งแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
มาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งให้ได้
อืม หนึ่งสองสามบน
ก็บ่กล้า
คือตัวที่นี่นะคือตัวอยู่กลางแหละ
ก็บ่กล้าจับ ขันเลขมีติดหนึ่งสองสามก็บ่กล้าจับขันนอก
อืมค่ะ อืม
บน
ก็จับ
อันนี้บน
อืมอืม
ตัวอยู่กลางตัวด้านไหนนั่นบ่
อืมมันจะจัดเสียงลำบากเลยนะเสียงเสียงกัน
บอตัวอยู่ทางพี่ หนึ่งสองสาม
อืมหนึ่งสองสามมาบน
หนึ่งสองสามมาตัวหนึ่งสองสามมาตัว
มาหนึ่งตัวเนาะพ่อเนาะ เขียนงามๆเลยแล้วก็เขียนวันที่28นัด วันที่28นัด FC ก็สิมาตามต่อให้พี่น้อง จังว่าวันนี้ก็สิคำ
ตัวเดียว
จ้า
บานี่ มวยกับเจ็ดหาหาเจ็ดหลดแล้ว
อืมงวดที่แล้วที่พ่ออืมงวดที่แล้ว
แต่ว่า เราบอกแห้งอันปูเขาจะได้ยินกับว่าอยู่กับปะหัดบัดผลสุดท้ายเพิ่น
อ่า
เลขออกเพิ่นยังมาเบิ่งก็หนาว่าซั่น <laughs> ขึ้นตัดคักแต่ว่าซั่น <laughs> หาแปดแปดหายังตัดเลขข่อยอยู่บ่ว่าซั่น
<laughs>
ยังกัน7557
เลยมาเข่งๆซะติพ่อ
บัดสิไปหาซื้อก็บ่ได้บัดนี้
ค่ะ
<coughs> เขาก็ว่าเครื่องหนึงเครื่องหนึงก็ย่านเสียเปรียบเขา
อืม อืม
ตัวได้บ่
<laughs> เพิ่นบ่พากันเดา
อ่า
ผู้รัก
บัดนี้
อ่า
ของโอ้
เอ
ค่ะ
ยผู้ขาที่เสีย
้ย
ค่ะพ่อศักดิ์คะวันนี้อวยมาทางเฮาบัดนี้วันที่28เนาะพ่อเนาะ
จังมาใหม่
เออจังว่าไงนะวันที่28โอเคค่ะพ่อศักดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นในส่วนตัวเลขพ่อศักดิ์นะครับ เพิ่นก็ให้มา1 2 3แต่ว่าเพิ่นเด่น2ให้มาครับ สามตัวมาตัวสามตัวมาสองตัวนะครับก็เอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่ง ในส่วนของตัวเลขจับคู่นะครับก็ วันที่28ที่ได้ความแน่ชัดจากพ่อศักดิ์นะครับ เพราะนั้นก็อดใจรอครับพ่อพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรแอดก็สิฟ้าวติดตามฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เด้อพ่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับ มีความคืบหน้ามีหยังคืบหน้าก็สิฟ้าวติดตาม มาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ